สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ได้เป็นข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Full Guide Clorinde นะครับซึ่งเรื่องที่เราจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายเรื่องเลยนะครับก็คือพูดถึงในส่วนของการปั้นตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดทีม การใส่อาวุธการใส่ artifact หรือแม้แต่ในส่วนของวิธีการเล่น Clorinde ว่ามันเล่นยังไง moveset แบบไหนอัพ skill ไหนก่อนเรียกง่ายๆก็คือครบจบเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ Clorinde ครับผมเป็น main ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้าที่ถือในส่วนของดาบเล็กเป็นอาวุธนะครับ แล้วก็เติบโตเป็นค่าอัตราคีด้วยอัตราคีของเขาเมื่อเลเวลเขา เก้าสิบ หรือว่าในส่วนของ แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโดยใช้ของอัพหรือว่าในส่วนของไอเทมเลื่อนขั้นเนี่ยใช้แบบเดียวกันกับในส่วนของ Neuvillette เลยนะครับก็คือใช้ปลาดาวที่คุณดำหากันแทบตายนั่นแหละ ในส่วนของพวกพรสวรรค์เองเนี่ยก็ใช้ในส่วนของเอ่อดาบปักนะครับผมผมเรียกมันว่าดาบปักนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นไอคอนดาบแล้วกันเนาะซึ่งพูดตามตรงนะครับผมนะว่าตัวของ Clorinde เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละคร main ดี พี เอส ที่แรงที่สุดของธาตุไฟฟ้าณปัจจุบันแล้วนะครับผมคือแรงกว่าไรเดนตั้งแต่ ซี ศูนย์ แล้วนะครับก็คือ damage เนี่ยห่างกันค่อนข้างจะเยอะเลยด้วยซ้ำเรามาดูตัวของความสามารถของ skill สักเล็กน้อยนะครับคือพูดถึงแค่คร่าวๆพอนะครับแล้วเราจะพูดถึงวิธีการเล่นกันเนาะในส่วนของ skill นะครับผมนะ mechanic ในการทำงานบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวของตัวละครนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ในส่วนของการโจมตีปกติตรงนี้เลยนะครับเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องอัพนะครับในคลิปที่แล้วผมให้ข้อมูลผิดนะอันนี้ก็ต้องขอโทษเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมอ่านไม่ละเอียดเองนะครับภาษาอังกฤษไม่แข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ที่เราต้องอัพจริงๆเนี่ยจะมีในส่วนของ skill ธาตุและท่าไม้ตายที่เราจะต้องอัพเป็นหลักนะครับซึ่ง skill ธาตุเวลาเขากดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวของโหมดครับจากปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ดาบเป็นอาวุธเนาะมันจะเปลี่ยนไปการใช้ปืนเป็นอาวุธแทนเมื่อคุณกด skill ธาตุครับนอกจากนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยน skill ธาตุเองด้วยครับให้กลายเป็นการพุ่งซึ่งในส่วนของ skill ธาตุเนี่ยครับเวลาที่เขากดเพื่อเปลี่ยนโหมดเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับโดยมี cooldown อยู่ที่ สิบหก วินาที ซึ่ง mechanic ของ skill ธาตุเนี่ยครับมันจะเป็นในรูปแบบที่เอ่อเล่นกับบ่วงพันธะนะครับผมนะก็คือเวลาเขากด skill ธาตุตอนตอนที่เขาเปลี่ยนมาเป็นโหมดปืนเวลาที่เขาตีปกติเนี่ยนะครับตัวของบ่วงพันธะชีวันมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณตีปกติซึ่ง ตัวของการโจมตีปกติอันนี้เนี่ยจะเบาลงเมื่อตัวของบ่วงพันธะเยอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกด skill ธาตุเนี่ยมันจะเป็นการล้างบ่วงพันธะแล้วฮิวเลือด ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกันกับในส่วนของการโจมตีปกติในโหมดนี้เลยนะครับอ่ะพูดใหม่ให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วกันนะครับตีปกติเพื่อเพิ่มบ่วง พอบ่วงมันเพิ่มเยอะขึ้นเนี่ยการโจมตีปกติของเราจะตีเบาลง แต่ว่า skill ธาตุของเรามันจะตีแรงขึ้น และพอเรากด skill ธาตุปุ๊บไอ้บ่วงที่เราเก็บเก็บมาเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยครับพร้อมกับฮิวเลือดให้กับเรา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดันไปกด skill ธาตุตอนที่ไม่มีบ่วงเนี่ย damage ก็จะเบากว่าตอนที่มีบ่วงนั่นเองนะครับผมแปลว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเล่นแบบตีสามทีให้บ่วงขึ้น แล้วก็กด E เพื่อล้างบ่วงนะครับนี่คือวิธีการเล่นหลักๆ ก็คือตีสามทีกด E ตีสามทีกด E ตีสามทีกด E วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าระยะเวลา เจ็ดจุดห้า ตรงนี้จะหมดเวลานะครับผม นี่คือ mechanic คร่าวๆของ skill ของเขานะครับ ทีนี้ ulti ของนางเป็น skill burst ครับผมซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเนี่ยสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์คูณห้านะครับหรือว่าพันเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับคือเยอะมากๆ แล้วก็ในตอนที่กดเนี่ยเราได้ตัวของบ่วงพันธะมาด้วยนะครับร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับซึ่งเยอะมากๆ ทีนี้ผมจะให้คุณดูในส่วนของ Passive อันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับการบิวตัวละครเลย นั่นเป็นในเรื่องของเอ่อตัวละครอย่าง Clorinde เนี่ยครับเมื่อเขามีบ่วงมากกว่าหรือเท่ากับตัวของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับง่ายๆก็คือถ้าบ่วงคุณมันเต็มหลอดนะครับแล้วคุณทำการล้างบ่วงคือมันไม่จำเป็นต้องล้างบ่วงก็ได้ขอแค่บ่วงเพิ่มหรือลดนะครับแต่เอาเป็นว่ามันต้องแตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน คุณจะได้รับในส่วนของอัตราคิ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack นะครับสมมติคุณมีบ่วงเต็มหลอดปุ๊บคุณ heal อ่ะพอคุณ heal เลือดปุ๊บเนี่ยบ่วงมันจะลดใช่ไหมแล้วทีนี้คุณทำให้บ่วงมันเพิ่มขึ้นอีกคุณก็จะได้รับสอง stack เนาะซึ่งกลายเป็นอัตราคิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าตอนเริ่มต้นแบบไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มี flag ไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแค่เลเวลเก้าสิบกับในส่วนของ passive นี้ที่ทำงาน คุณจะได้รับอัตราคิไปแล้ว สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเพราะฉะนั้นตัวของ Clorinde เป็นไปได้ผมอยากให้คุณทำอัตราคิไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เพราะว่าทำเยอะกว่านั้นเนี่ยมันจะเริ่มไม่คุ้มแล้วนะครับคุณทำอัตราคิให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือไม่รวมกับในส่วนของเอ่ออัตราคิจากการเติบโตนะครับซึ่งถ้าเกิดรวมเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะง่ายๆก็คือง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าคุณกดเข้าไปดูตรงรายละเอียดตัวละครเนี่ยคุณทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่เนาะเพราะว่าเดี๋ยว passive จะแจกให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบ นะครับผมนะส่วน passive อีกอันนึงเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมนะก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขาทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเนาะตัวของ Clorinde จะได้รับ เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอ่อไปเพิ่มในส่วนของ damage การโจมตีปกติและท่าไม้ตายนะครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่ามันสามารถ stack ได้สาม stack เลยนะครับผมแต่ตัวของ damage เนี่ยจะได้ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมนะซึ่งก็ถือว่าเป็น passive ที่เพิ่มความเสียหายให้กับคุณนิดๆหน่อยๆเนาะไม่ได้มีอะไรมากนะครับหลักๆที่โกงก็คืออัตราคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่แหละครับ ส่วนกลุ่มดาวผมขอสรุปสั้นๆ แบบสั้นมากๆนะครับผมนะกลุ่มดาวที่น่าเปิดสุดๆ ก็คือ ซี สอง นะครับซึ่งช่วยในเรื่องของการสร้าง damage ได้ดีมากๆนะ ซี หนึ่ง เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งขึ้นมามากนะครับ จี ซี ก็อาจจะเรียกว่าเก่งขึ้นเยอะอยู่แล้วเอาประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของ ความแข็งแกร่งขึ้นจาก ซี ศูนย์ นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า ซี สอง เนี่ยมันจะเก่งขึ้นจาก ซี ศูนย์ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าง่ายๆก็คือเหมือนกลุ่มดาวละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมาเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะครับมันแค่เฉียดเฉียดแถวๆนั้นนะครับผมกลุ่มดาวที่สามเนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็เป็นในเรื่องของการเพิ่มเลเวลการโจมตีปกติก็ช่วยเพิ่ม damage ได้ด้วยแต่กลุ่มดาวที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็คือในส่วนของ ซี สอง นั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปสุดกว่านี้ก็เชิญตามสบายนะครับผมนะ ซี หก ก็แล้วแต่คุณได้อัตราที่เพิ่มความแรงที่เพิ่มอะไรไปประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของ Move Set ที่ผมแนะนำให้เล่นกันดีกว่านะครับเริ่มมาเนี่ยเราจะทำการ set up ครับผมหรือว่าในส่วนของเอาตัวโล่มากางโล่เอาตัว heal มากาง heal หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบเอาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาลงสนามก่อนนั่นเองหลังจากที่ set up เรียบร้อยเนี่ยครับคุณก็เอ่อเอาตัวของ Clorinde เนาะออกมากดท่าไม้ตายแล้วกด skill ธาตุสองครั้งนะครับกดครั้งแรกเนี่ยเพื่อทำการเปลี่ยนโหมดเนาะแล้วกดครั้งที่สองเนี่ยเพื่อทำการล้างบ่วงที่ได้มาจาก ulti นั่นเองนะครับเพราะอย่างที่บอก skill ธาตุจะแรงขึ้นตามบ่วง ซึ่งตอนกด ulti เราได้บ่วงมาเต็มไงก็เราก็คือกด อี อี ไปเลยนะครับก็คือแบบ สามารถพุ่งได้เลย พอเราพุ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยบ่วงเราจะเหลือศูนย์เนาะให้เราตีธรรมดาสามทีแล้วก็ค่อยกด E นะครับไอการตีธรรมดามันจะเพิ่มบ่วงขึ้นมา ซึ่งคุณก็ต้องตีธรรมดาแล้วก็กด E ตีธรรมดาแล้วก็กด E อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีของ skill ธาตุนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ครบแล้วเนี่ยคุณก็แค่วนกลับไป set up ใหม่นะครับก็คือใช้ตัวของเพื่อนร่วมทีมออกมา buff ใหม่ออกมาทำอะไรใหม่เนาะแล้วก็เออนั่นแหละว่าวนเหมือนเดิมเลย Q E E ตีธรรมดาสาม ที E ตีธรรมดาสาม ที E ไปเรื่อยๆนะครับก็ค่อนข้างง่าย แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นลิงก็อาจจะเข้าใจยากกันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ง่ายกว่านี้แล้ว ผมสามารถทำได้แค่นี้จริงๆนะครับผมส่วน Artifact ที่แนะนำนะครับผมนะ แต่จุดนี้เนี่ยต้องโน้ตไว้นิดหน่อยนะครับผมว่าในส่วนของ Artifact ที่เอาขึ้นมาเนี่ยมันมีบางเซตที่ไม่ได้ใส่เข้ามาอย่างเช่นสีไฟฟ้าที่ท่านทำ damage ได้ดีกว่าที่คิดนะครับในส่วนของทีมที่เกี่ยวกับพวกแบบปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Hyperbloom Quicken อะไรพวกนี้เซตสีไฟฟ้าสามารถเล่นได้ดีพอๆกับในส่วนของเซต Fragment เลยครับผมที่ได้อันดับหนึ่งนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรียงตามอันดับเนี่ยก็เซต Fragment จะดีที่สุดนะครับรองลงมาเนี่ยผมขอให้ไปในส่วนของ Gladiator ซึ่งพอๆกันกับในส่วนของเซตสีไฟฟ้านะครับหรือว่าสี Thundering Fury นั่นเอง ส่วนเซต Echo อันนี้แล้วแต่คนนะครับอยากจะใส่ก็ใส่ได้ในส่วนของ damage แบบ non quicken นะหรือว่า damage ที่ไม่ได้ทำปฏิกิริยา quicken เนี่ยครับมันจะแรงกว่า Gladiator แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำปฏิกิริยาเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ได้แรงเท่า Gladiator นะครับผม Gilded Dream ตอนแรกผมนึกว่าดีกว่านี้นะครับแต่ที่ไหนได้ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะยังค่อนข้างจะแย่กว่าในส่วนของ Gladiator พอสมควร และสุดท้ายก็คือในส่วนของเซตยำยำช้างน้อยนะครับก็คือประกอบไปด้วยเซตสอง เอ ที เค รวมกับสอง Thundering หรือว่า สอง ไฟฟ้านั่นเองนะครับ คุณก็จะได้ไปในส่วนของ damage แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะทำปฏิกิริยาหรือไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุก็ตามนะครับผม ส่วนอาวุธนะครับผม อาวุธที่แนะนำเนาะจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ดอาวุธนะครับ ถึงแม้จะมี แปด รูปแต่จริงๆ มันคือ เจ็ด อาวุธ โดยผมเรียงตาม damage เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเลข ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ damage ที่ทำปฏิกิริยา Quicken เนาะ แล้วในส่วนของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ทับด้านล่างเนี่ย มันคือ damage เมื่อคุณไม่ได้ทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ ก็คือเป็น damage ดิบนั่นเอง แน่นอนว่าอาวุธที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นอาวุธประจำตัวอย่างในส่วนของ Absolution นะครับผมนะรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ Harajuku Fatsu ซึ่งถือว่าทำ damage ออกมาได้ดีมากๆนะครับ เอาเป็นว่าดาบ ห้า ดาวที่คุณเห็นอยู่ในรูปคุณมีอันไหนก็สามารถหยิบมาใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้มันนะ ซึ่งดีหมดเลยนะครับพูดตามตรงก็คือดีหมดเลย หรือคนที่มีในส่วนของอ่า Black Sword ขัด ห้า นะครับ หรือว่าดาบ บี พี ขัด ห้า อยู่แล้ว อันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เปิดอาวุธ ห้า ดาวมา เพราะว่า damage มันห่างกันไม่มากขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าคุณสามารถใช้ Black Sword ไปได้เลย เพราะว่า damage คือมันพอๆกับอาวุธ ห้า ดาวบางชิ้นเลยด้วยซ้ำนะครับผม ส่วนรองลงมาก็ตามสภาพนะครับผมนะที่เห็นก็คือในส่วนของ Final of the Deep เนาะที่ทำ damage ได้รองลงมา Lion Roar ก็ดีอยู่แต่ว่าอาจจะปั้นยากกว่าในส่วนของอพวก Black Sword อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันได้อัตราคีนะครับ Black Sword ขัดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอันดับสุดท้ายในรูปนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอันดับสุดท้ายของดาบทั้งหมดนะแต่เป็นว่าอาวุธที่ผมแนะนำให้ใส่เนี่ยจะประมาณนี้นะครับผมนะประมาณ แปด อาวุธนี้เลยส่วนการจัดทีมนะครับผมนะเราสามารถจัดทีมยังไงได้บ้าง จากที่ผมทดสอบดูด้วย Black Sword ขัดหนึ่งนะครับผมนะในส่วนของ ดี พี เอส ทีม Aggravate เนี่ยทำออกมาได้ดีที่สุดนะครับซึ่งผมเขียนเป็นเลขการประมาณเอาไว้ เพราะว่าเวลาเอาไปเล่นจริงเนี่ยครับมัน cri บ้างไม่ cri บ้างเนาะแล้วก็บิวของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยเพราะงั้น damage ที่ผมคำนวณมาโดยเฉลี่ยแล้วในส่วนของทีม Aggravate เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน damage ต่อวินาทีนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆรองลงมาจะเป็นในส่วนของทีม Hyper Bloom นะครับผมนะซึ่งทีมนี้เนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากเนื่องจากฟูรินะเนี่ยมันจะลดเลือดทุกคนบนโลกใบนี้นะครับแต่ว่าตัวของ Clorinde โชคดีที่เขามี heal เนาะตัวแต่ว่าตัวอื่นมันไม่มีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวของนาฮิดะที่ถือ prototype นะครับผมนะเพราะงั้น damage มันเลยจะตกลงไปจากทีม Aggravate เนื่องจากตัวของนาฮิดะอาจจะมีชำนาญธาตุไม่เพียงพอนั่นเอง ซึ่ง damage ก็ตกลงไปเหลือเอ่อหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับต่อวินาที ส่วนทีมคาซึฮะเบนเน็ตหรือว่าทีมแบบว่าเอ่อจะเรียกว่า hyper carry ก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีในส่วนของสาระมาช่วย buff เนาะแต่ว่าเป็นฟิชที่เอามาใส่แทนเพื่อเป็นแบตเตอรี่นะครับทำ damage ไปได้ประมาณ หกหมื่น ต่อวินาทีนะครับซึ่งถือว่าก็ไม่ได้แย่ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เบนเน็ตในทีมอื่น หรือไม่ได้ใช้คาซึฮะอะไรอย่างนี้ก็ลองเล่นดูได้แนวนั้นและซึ่งแล้วก็ในส่วนของทีมที่สี่เนาะก็จะเป็นในส่วนของทีม Shape Loose Overload นะครับที่ทำ damage ได้ ห้าหมื่นสามพัน damage ต่อวินาทีนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับผม โอเค ต่อมาเราจะมาพูดถึง stat ที่ผมแนะนำให้ปั้นกันนะครับผมนะเอ่อจุดแรกเลยตัวของ Clorinde เนี่ยเป็นตัวละครที่เอ่อเราจะต้องใช้ทั้ง เอ ที เค ชำนาญธาตุอัตราคีความแรงคีฟื้นฟูพลังงานนะครับคือใช้ทุกอย่างเลย แต่ว่าใช้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับผมนะยกเว้นความแรงคีกับในส่วนของชำนาญธาตุอาจจะใช้ค่อนข้างเยอะเนาะ ฟื้นฟูพลังงานนะครับในจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าใช้ประมาณช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กำลังดี เนื่องจากตัวของ Clorinde ไม่ได้เป็นตัวละครที่กินพลังงานเยอะนะครับ แล้วก็ เวลาเราเล่นเนี่ยเรามักจะใช้ฟิชไปเป็นแบตเตอรี่อยู่แล้วด้วย เพราะงั้นเนี่ยในส่วนค่าฟื้นฟูพลังงานอาจจะไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้น คุณสามารถลด cost พลังงานไปเพิ่มในส่วนของ stat อื่นๆได้นะครับถ้าเกิดคุณเอาฟิชไปเล่นด้วยแต่แน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวละครอื่นไปเล่นอย่างเช่นคุณอาจจะเอาตัวของเจ๊เปยหรือว่าอะไรอย่างนี้ไปนะครับคุณก็ต้องเพิ่มฟื้นฟูให้กับตัวเองไปด้วยอาจจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนะครับในส่วนของ พลังโจมตีในจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าประมาณสักช่วง สองพัน หน่วยกำลังดีนะครับถ้าเกิดว่าทำได้แล้วก็ต้องทำให้ชำนาญธาตุเนี่ยมันอยู่ประมาณช่วง สี่ร้อย ขึ้นไปด้วยนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้คุณสามารถลด เอ ที เค ลงมานะครับเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บ้างเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บ้าง แล้วไปเพิ่มที่ชำนาญธาตุนะครับเพราะว่าตัวของ Clorinde มันจำเป็นต้องทำปฏิกิริยาธาตุเพื่อให้มันแรงนะครับอย่างที่ดูในการจัดทีมเมื่อกี้ไปเนาะว่าในส่วนของทีมที่เป็นทีม mono เนี่ยมัน damage ไม่แรงเท่ากับ Aggravate แล้วก็ในส่วนของทีม Hyper Bloom นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราเลยต้องมีชำนาญธาตุติดไปด้วยเนาะแต่ว่าในจุดนี้จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่ามันจะต้องถึง สี่ร้อย ก็ได้นะครับเอาแค่เฉียดๆก็ได้แบบ สามร้อยแปดสิบ บ้างอะไรบ้างนะครับไปไปอันนี้ไม่ว่ากันเนาะแล้วก็ในส่วนของอัตราคีนะครับผมอยากเอาไว้ให้ที่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเมื่อรวมกับอัตราคีของเอ่อเติบโตแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รวมกับในส่วนของ passive ถ้าเกิดรวมกับ passive จะต้องรวมให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอย่างต่ำนะครับนั่นคือความคิดนั่นคือส่วนตัวของผมนะผมคิดว่ามันควรจะมีอัตราคีสักเจ็ดสิบนะครับความแรงคีเอาเท่าไหร่ดี ถ้าผมคิดว่าเอาสวยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับผมนะก็อาจจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่ามันจะต้องเอ่อเป็นอัตราหนึ่งต่อสองเป็นอย่างต่ำนะครับเช่นอัตราคีเจ็ดสิบความแรงคีหนึ่งร้อยสี่สิบอัตราคีแปดสิบความแรงคีหนึ่งร้อยหกสิบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมในส่วนของเอ่อนาฬิกานะครับคุณสามารถใช้เป็นพลังโจมตีก็ได้หรือในส่วนของเอ่อชำนาญธาตุก็ได้นะครับแล้วก็ถ้วยเราจะใช้เป็นในส่วนของโบนัสไฟฟ้านะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของความแรงคีหรืออัตราคีอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณขาดอะไรนะครับแต่ว่าผมเชียร์เป็นหาความแรงคีที่มีออฟรองอัตราคีดีกว่าเนาะเพราะว่าตรงของ Clorinde มันแจกอัตราคีกับตัวเองเยอะแล้วนะครับเลยไม่จำเป็นเนาะคุณเอาตรงนี้เนี่ยให้มันแตะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแบบเฉียดเฉียด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือกำลังสวยเลยนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปบวกกับตัวเองอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คืออัตราคีของผมมันจะกลายเป็นเอ่อ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ แถวๆนี้นะครับเพราะว่ามันมีจุดทศนิยมด้านหลังด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์ที่ผมแนะนำให้อัพนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของสกิลธาตุนำนะครับรองลงมาจะเป็นในส่วนของ ulti และอันดับสุดท้ายก็คือในส่วนของการโจมตีปกตินะครับซึ่งก็อาจจะอัพเป็นแบบหนึ่งเก้าเก้าก็ได้หรือจะเป็นหกเก้าเก้าอะไรอันนี้แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือสกิลธาตุและถ้าไม่ตายต้องอัพเป็นพิเศษนะครับผมนะหรือใครอินดี้อัพหมดเก้าเก้าเก้าอันนี้แล้วแต่นะครับไม่ว่าเหมือนกันแต่หลักๆที่ต้องใช้จริงๆก็คือสองสกิลนี้นะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Full Guide Clorinde นะครับ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยมีความสงสัยอะไรยังไงสามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับ และถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอความกรุณาช่วยเอื้อมมือลงไปกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะคลิปนี้ใช้เวลาทำนานมากจากการรวบรวมข้อมูลแบบโคตรนานเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยช่วยกันนิดนึงนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้คนทำมีกำลังใจกันหน่อยนะเออส่วนถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรประการใดยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิด ผมจะปักหมุดเอาไว้ในคอมเมนต์นะครับ เพราะงั้นก็อย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับ ว่าผมได้ปักหมุดเอาไว้หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่มาดู ช่วงหลังๆเนาะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบได้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.